โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของเครื่องมือของโปรแกรม Sony Vegas เนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูเจ้าหน้าตาของโลโก้เจ้า Sony Vegas ก่อนนะครับ อ่า Sony เอ่อมันจะเป็นรูปตัวนี้นะครับ จริงๆอาจารย์บอกว่าทีแรกที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์จะใช้ Sony สิบเอ็ด ไม่ก็ สิบสาม นะครับ แต่เจ้าตัวโปรแกรมเนี่ยค่อนข้างเก่าเกินไปนะครับ แล้วอาจารย์ลองมา test ดูแล้วว่าเออ Sony สิบสี่ เนี่ยก็เครื่องอยู่โรงเรียนก็ยังพอรับได้อยู่นะครับ ฉะนั้นอาจารย์จะพาใช้เจ้า Sony สิบสี่ แล้วกันเนาะ โอเคนะครับ
โอเคค่ะ
มีใครมีพื้นฐานโปรแกรมนี้ไหม
หนูค่ะ
ไม่ค่ะ
เฮ้ยเอา
ไม่รู้จักเลยค่ะ
หนูมีพื้นฐานเวอร์ชันสิบเอ็ดค่ะ
อืม
แล้วก็จะไม่ได้ไม่ค่อยได้แล้ว
มันเหมือนกันนะครับ มันภายในเนี่ยไม่ต่างจากเดิมมากครับ เพราะว่าอาจารย์ลองไปดูของเจ้าตัว สิบแปด อย่างเงี้ย ตัวล่าสุดอย่างเงี้ย อาจารย์ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างจากเดิมเยอะครับ แค่มันเพิ่มแบบเอฟเฟกต์นั่นนี่ที่มันเป็นของใหม่ขึ้นนะครับ บางฟังก์ชันที่มันเก่าไปเขาก็ออกเอาตัวใหม่เข้ามาอย่างเงี้ยครับ มันก็ไม่ได้มีต่างจากเดิมเยอะครับ หน้าตาก็ประมาณเดิม อ่ะโอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึง Sony Vegas นะฮะ ก็คือเป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอเนาะที่เราเข้าใจกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพเสียงหรือแม้กระทั่ง การตัดต่อทำเอฟเฟกต์ต่างๆ เราก็สามารถทำได้นะครับ แต่มันยังไม่สามารถทำได้ถึงระดับที่ทำได้ After Effects นะครับ ที่เป็นโปรแกรมด้านเอฟเฟกต์โดยเฉพาะเนาะ ฉะนั้นให้รู้ไว้ว่า Sony Vegas เนี่ยเราจะอยู่มุ่งทางวิดีโอแล้วกันนะครับ แล้วก็การทำ intro นิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะครับ โอเค เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเจ้าหน้าตา Sony Vegas เนี่ยเป็นยังไงนะครับ คุ้นไหม คุ้นหน้าตาไหมครับ
คุณค่ะ
คุ้นใช่ไหมเหมือนกันเลย เหมือนกับ สิบเอ็ด เลยใช่ไหม
เหมือนค่ะ แต่มันสีอ่อนกว่า
สีอ่อนกว่า โอ้ย มันกับสีคือกันนั่นล่ะ
ไม่รู้คนละจอกัน จอคนละ
อ๋อ โอเคนะครับ ก็โดยรวมก็จะหน้าตาประมาณเดิมครับ ก็จะมีอาจารย์จะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะครับ นี่นะครับ ให้เราดูตามหน้าจอนะครับ นี่คือเป็นส่วนที่หนึ่งครับ ส่วนที่หนึ่งนี้นะครับ อาจารย์จะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะ นี่คือส่วนที่หนึ่งนะครับ จอฝั่งซ้ายบนนะ ในส่วนที่สองเนี่ย อาจารย์จะพาตัวนี้ครับ ข้างล่างครับ ไทม์ไลน์เนาะ เกี่ยวกับพื้นที่นะครับ พื้นที่การตัดต่อเนาะ ก็คือเวลาเราจะตัดต่ออะไร เราก็จะมาโยนพวกรูป พวกภาพ พวกเสียงเนี่ยใส่ลงไว้ข้างล่างนะครับ ส่วนตัวนี้เราก็จะเป็นการรับรูปภาพ รับเสียงต่างๆเนี่ยมาจากเจ้าตัวคอมพิวเตอร์นะครับ มาเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ จากนั้นเราค่อยเอามาลงไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาปรับแต่งในส่วนตรงนี้นะครับ โอเค เรามาดูวันนี้จริงๆมีสี่ส่วนนะ นี่คือส่วนที่สามนี่ นี่ส่วนที่สามจอ preview นะครับ คือเป็นจอแสดงผลเนาะ จอแสดงผลขณะที่เราตัดไปแล้วว่า เอ๊ะ ฉันตัดอะไรไปบ้างแล้ว ฉันเอาอะไรมาเชื่อมกัน ลองเล่นดูซิมันมีความ smooth กันไหมนะครับ ต่อไปส่วนที่สี่จะมีสองที่นะครับ นี่คือส่วนที่สี่ครับ ส่วนที่สี่ เป็นจอคอมพิวเตอร์เล็กๆนะครับ แล้วก็มีส่วนของตัวเพิ่มเสียงด้านขวานะครับ ก็คือสองส่วนนี้อาจารย์จะให้เป็นส่วนที่สี่ นะครับ นี่นะครับ ส่วนเสียงกับส่วนของจอนี้เล็กๆนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่สามนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนแค่ส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สองโอเคนะครับ เพราะว่าเครื่องมือค่อนข้างเยอะนะ ให้รู้ไว้เพราะว่ามันเป็นทฤษฎีเวลาเราอย่างเช่นเราไม่ได้สอบปฏิบัติอย่างเงี้ยอาจารย์อาจจะยกการสอบข้อกาหรือข้อเขียนมาก็ได้นะครับ ให้เราเตรียมพร้อมไว้ด้วยนะ อ่าโอเค เราไปดูที่ส่วนที่หนึ่งครับ เราไปดูที่ส่วนที่หนึ่งกัน ส่วนที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ครับ มุมนี้นะครับ toolbar ตรงนี้นะ ส่วน toolbar นี่จะอยู่บนหัวนี่นะครับ ก็คือเป็นเครื่องมือนะครับ เครื่องมืออย่างเช่นสร้างโปรแกรมสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมานะครับ ก็คือตัวแรกนี่นะครับ ทุกคนเห็นไหมเห็นที่อาจารย์ชี้ไหมครับ
เห็นค่ะ
อันนี้คือหนึ่ง toolbar ตัวนี้อยู่ในส่วนของที่หนึ่งนะครับ อาจารย์จะไปทีละส่วนนะ โอเคนะครับ เราจะพูดถึงส่วนที่หนึ่งก่อน
ครับ
โอเคนะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับ นี่คือ toolbar ครับ ส่วนด้านบนสุดนะครับ ส่วนด้านบนบนซ้ายนะครับ เกือบอยู่ติดติดกับคำว่าไฟล์เลยนะครับ ตัวแรกนี่ก็คือ new empty project นะครับ นั่นก็คือการ เริ่มต้นการทำงานตัดต่อวิดีโอ หรือการสร้างพูดง่ายๆในเหมือน Word เหมือน Word ก็คือสร้างหน้ากระดาษใหม่ใช่ไหมครับ รูปตัวนี้ใช่ไหม เราเคยดูใน Word ไหมใน
ใช่ค่ะ
Word มัน มันจะเป็นสร้างหน้ากระดาษใหม่ใช่ไหมครับ แต่ในทางของ
ใช่ค่ะ
วิดีโอนะครับ ก็คือการสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับ ก็คือสร้างโปรเจกต์สำหรับการตัดต่อวิดีโอของเรานั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวที่สองนะครับ ก็คือเหมือนรูปโฟลเดอร์เลยก็คือเป็นการ Open หรือการเปิดนะครับ เปิดเปิดไฟล์ เปิดไฟล์เอ่อประเภทวิดีโอที่เราเคยตัดต่อไปแล้วอย่างเงี้ยครับ เป็นสกุลของ Vegas นะครับ เปิดเป็นสกุลไฟล์ของ Vegas นะ เปิดมาเพื่อมาแก้ไขหรืออาจจะมาตัดต่อเพิ่มเติมอย่างนี้ครับ เป็นการเปิดไฟล์จากนี้ก็ได้ หรือ เราไปที่ไฟล์แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ ไฟล์นั้นได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นนี้เราก็คือกดเข้าไปแล้วก็ไปเปิดในโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะพาทำให้ดูนะ โอเคนะครับ ต่อไปก็เป็น save นะครับ ทั่วไปการบันทึกข้อมูลนะครับ save นะครับ โอเค ไปดูต่อไป ต่อไปก็เป็น save as นะครับ บันทึกข้อมูลต่างในโปรเจกต์วิดีโอใหม่ เอาลองพูดความแตกต่างระหว่าง save กับ save as ให้อาจารย์ฟังหน่อยสิ มีใครพอจะรู้ไหม
Save as คือแก้ไขได้
save as คือแก้ไขได้
Save ก็คืออีก save อันนึงก็คือ save ธรรมดาเปล่าอาจารย์
อ่า เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ฟังนะครับ save save นะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่าโอเคมาแล้วดีมากนะครับ ตัวแรกนะครับเซอ่า save เนี่ย ถ้าพูดถึงคือเวลาเรากำลังทำงานอยู่เนี่ยเรากด save ใช่ไหมครับ เรากด save ก็คือมันจะ save ให้อัตโนมัติเลยนะครับ ก็คืออย่างเช่นครูตัดต่อไปเนี่ยตัดต่อไปปุ๊บครูกด save ปุ๊บมันก็จะบันทึกงานที่เรากำลังทำณขณะนั้น อันนี้พูดถึงเป็นไฟล์เดิมนะครับ ที่เราเคย save ไว้แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีที่เราเปิดโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่เนี่ย เปิดโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เปิดให้ดู นะครับ เดี๋ยวอาจารย์เปิดโปรแกรมให้นะครับ อ่ากรณีที่เราเปิดเปิดโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาเนี่ย ถ้าเรากด save มันจะให้เราตั้งชื่อโปรเจกต์ใช่ไหมครับ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กรณีสร้างใหม่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ในกรณี Save As นะครับ เราสามารถ save โปรเจกต์เดิมนะครับ save โปรเจกต์เดิม save โปรเจกต์เดิมที่เราเคยทำงานเนี่ย ให้เป็นในชื่อใหม่ได้ เข้าใจไหมครับอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดู จะได้เห็นความแตกต่างระหว่าง Save และ Save As นะครับ อาจารย์ขออนุญาตแชร์หน้าจอใหม่แป๊บนึง อ่าโอเคอาจารย์เปิดโซนี่ให้ดูก่อนนะครับ อ่าอาจารย์จะพูดถึงนะครับ นี่คือโปรเจกต์เปล่าๆนะครับ ถ้าอาจารย์กดนี้ใช่ไหมครับ ก็คือเห็นไหมว่าจะเป็น ก็คือ เป็นไฟล์ว่างๆแล้ว ถ้าเกิดเราปิดไปก็คือปิดไม่เป็นไรนะครับ แต่ ถ้าเกิดในกรณีที่เรา save แล้วอ่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะให้ save ให้ดูนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ อันนี้คือโปรเจกต์ใหม่ๆเลยนะครับ โปรเจกต์ใหม่ๆเลย อาจารย์กด save นะครับ เห็นไหม มันจะให้เราเลือกเลือกที่ save ไฟล์ใช่ไหมครับ เลือกที่ save ไฟล์เอาเดสก์ท็อปแล้วกัน นะครับ อาจารย์ save ว่างาน งานหนึ่งนะ อาจารย์ save ให้ดูงานหนึ่งนะ งานหนึ่งนะครับ อาจารย์ได้เห็นความแตกต่างของเจ้าสองตัวนี้ save อาจารย์ save ไปแล้ว เห็นไหม อาจารย์ save ไปแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้งานหนึ่งมาขึ้นที่หน้าจออาจารย์แล้ว พออาจารย์มีการเปลี่ยนแปลงในโปรเจกต์แล้วเนี่ย อย่างเช่น อ่ะเดี๋ยวอาจารย์เอา วิดีโอเข้าสักหนึ่งอันดีกว่า จะได้เห็น ในเอ่ย อ่ะสมมุติสมมุติ อยู่ในระบาด อืม เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตแป๊บนึง อ่า สมมุติว่าอาจารย์เอาโปรเจกต์เข้ามานะครับ อ่า โอเค ครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เราก็จะ import ไฟล์เข้ามานะครับ import ไฟล์เข้ามาเป็นปึ๊บ อืม โอเค อาจารย์ import ไฟล์เข้ามาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วเนี่ยใช่ไหมครับ ถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราก็คือถ้าเราปิดตอนนี้มันจะถามว่า คุณจะเซฟงานที่คุณเพิ่งเปลี่ยนแปลงไปไหมนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราอยากนะครับ ถ้าเราเกิดเรากดเซฟปุ๊บนะครับ เราปิดไปแล้วเราเปิดมางานพวกนี้ก็ยังอยู่นะครับ แต่ถ้าเรากดไม่เนี่ยก็คืองานก็จะหายไปเลยนะ ทีนี้แล้วกรณี Save As ล่ะคะล่ะครับ มันจะเป็นยังไง ถามอาจารย์ว่าเอ้ย Save As มันต่างไงนะครับ ถ้าเกิดเรากด Save As นะครับ ตัวนี้นะ Save As นะ ดูที่จอนะครับ เห็นไหมทำยังไงเห็นเลยอ่ะกดที่จอนะครับ เห็นไหมว่ามันจะให้เราตั้งชื่อโฟลเดอร์ใหม่ ตั้งชื่อชื่องานใหม่นะครับ เห็นไหมเออ เห็นไหมครับ ตั้งชื่องานใหม่อาจารย์กด save สิปึ๊บ เห็นไหมครับ เห็นไหมว่ามันจะมีชื่องานที่สองของอาจารย์อยู่นี่ตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ข้างในเหมือนกันเลยนะครับ เป็นการเซฟงานเก่าในชื่อใหม่ก็ได้นะครับ ถ้าจะให้พูดให้เข้าใจง่ายๆเนาะครับ หรือเราต้องการสำรองงานอย่างเงี้ย เราแก้ไขงานใหม่อย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะเซฟชื่อใหม่เพื่อเอาไว้แก้ไขได้โดยเฉพาะนะครับ งานเก่าเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเท่านั้นเองนะครับ เข้าใจไหมเข้าใจไหมข้อแตกต่างระหว่าง save กับ save as
เข้าใจค่ะ
โอเคตัวทีตัวทีว่าไปฮะโอเค เรามาพูดถึงอันนี้เราต่อดีกว่า โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปคือตัว render ครับ render คือเป็นการสร้างไฟล์วิดีโอโปรเจกต์วิดีโอที่ได้ตัดต่อไปแล้ว คือ หลังจากเราตัดต่อวิดีโอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้อง render as นะครับ ก็คือเพื่อที่จะนำนำสิ่งที่เราตัดต่อเสร็จแล้วเนี่ย ออกมาจากเจ้าตัวโปรแกรมนะครับ ให้มันเป็นไฟล์วิดีโอนั่นเองนะครับอ่าต่อไปนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ รูปฟันเฟืองนะครับ ก็คือเป็น property ครับ property ก็คือเป็นการแสดงแล้วก็ปรับเปลี่ยนการตั้งค่ารายละเอียดต่างๆนะครับ ก็คือช่วงรายละเอียดความละเอียดนะครับ การ x เอ่อตัวโปรเจกต์ว่าฉันต้องการตั้งค่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับ เราก็จะเข้าไปตั้งค่าที่ property นั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปเราไปดูต่อไปกันครับอ่าต่อไปเรามาพูดถึงเจ้าตัว Project Media ครับ Project Media อยู่ที่อยู่ที่ในส่วนที่หนึ่งเพราะอะไรครับ เขาบอกว่ามันทำหน้าที่แสดงข้อมูลไฟล์วิดีโอ ไฟล์เสียง ไฟล์ภาพที่นำเข้ามานะครับ การตัดต่อวิดีโอผ่านคำสั่ง import นะครับ หรือแสดงแสดงไฟล์อื่น ๆ ที่โปรแกรมสร้างขึ้นมา และมี toolbar สร้างทำหน้าที่แสดงปุ่มควบคุมต่างๆนะครับ ก็คืออะไรก็คือเหมือนที่อาจารย์ import เข้าให้ดูเมื่อกี้ครับ ก็คือเป็นที่เหมือนเนี่ยครับ เจ้าตัวหน้าโปรแกรมนะครับ เป็นที่ไว้สำหรับเก็บไฟล์เสียงไฟล์รูปต่างๆนะครับ หรือไฟล์วิดีโอที่เราไปถ่ายมาต่างๆนะครับ เราจะเอามาไว้ในตรงนี้นะครับ ก็คือ Project Media นะครับ ทุกคนเห็นไหม เวลา import ก็คือ import ผ่านตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเจาะอีกทีนะครับ โอเค ต่อไปครับ ใน Project Media นี่มีเครื่องมืออะไรบ้างนะครับ จากที่ ที่เห็นเมื่อกี้ใช่ไหมครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะสีตัวนี้นะครับ ตัวแรกนะครับเป็น remove all unused media from project นะครับ ก็คือเป็นการ เป็นการลบไฟล์ออกจากเจ้าตัว Project Media นั่นเองนะครับ อย่างเช่นเราไฟล์สองไฟล์เนี้ยอาจารย์ติ๊กไว้แล้วอาจารย์มากดตรงนี้ก็คือเป็นการลบไฟล์ออกไปนั่นเองนะครับ โอเค เร็ว ต่อไปนะครับก็เป็น import media ครับ ก็คือเหมือนที่อาจารย์ทำให้ดูครับ อาจารย์ import ไฟล์เข้ามานะครับ import ไฟล์ไฟล์วิดีโอเมื่อกี้เข้ามาใช่ไหมครับอ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ import ก่อนนะครับ อย่างเช่นนะครับ import import นะครับอาจารย์กดที่อันที่สองนะ อันที่สองนะครับ เห็นใช่ไหมอันที่สองตรงนี้นะครับจำ import วิดีโอเข้ามาสักวิดีโอหนึ่ง intro intro อ่า อาจารย์ import open เข้ามานะครับ เห็นไหม intro ก็มาอยู่ที่อาจารย์แล้วนะครับ โอเคครับ กลับมาที่สไลด์ อ่าโอเคนะครับ จะมี import นะครับ แล้วก็ remove all นะครับ ที่เราไม่ได้ใช้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น capture video นะครับ ก็เป็นการบันทึกวิดีโอจากอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ก็คือเราจะบันทึกภาพวิดีโอเนี่ย จากอุปกรณ์อื่นเพื่อเอามาเข้าใช้ในตัดต่อนะครับ ต่อไปก็เป็น extract audio audio from ซี ดี นะครับ ก็คือการนำ track เสียงจาก ซี ดี เพื่อเข้ามาใช้ในวิดีโอของเรานั่นเองนะครับ เป็นไฟล์เสียงต่างๆนะครับ เราสามารถลากจาก ซี ดี หรือ ดี วี ดี เนี่ยดันเข้ามาในนี้ได้เลยนะครับ ถ้ามีตัวนี้นะครับ โอเค มีใครงงกับเจ้าหน้านี้ไหมครับ เจ้าคำสั่งนี้ไหม เจ้าเอ่อ
อะไรอ่ะอาจารย์
เจ้า Project Media ครับ มีใครสงสัยกับตัวนี้ไหม
ตอนนี้เหรอคะ มันเข้ายังไงนะอาจารย์อันเนี้ย
อันนี้มันจะอยู่ที่มุมนี้ครับ เดี๋ยวจะไปดูที่รูปใหญ่กัน มันจะอยู่ที่มุมซ้ายตรงนี้ครับ เห็นไหม
อ๋อ
เออใช่ไหม ต่อไปเราจะไปพูดถึง Explorer ครับ ตัวนี้ก็คือมันจะมีให้เลือก Project Media Explorer
อ๋อ
Transition แล้วก็
ซาว
เอออะไรอะไรเนี่ย
ซาวเอฟเฟกต์
Video Effect เออ Video Effect นะฮะ
อ๋อ
ปานนี้นะครับ เลือกจากรูปไม่ชัดนะอาจารย์เลยมองไม่เห็นนะฮะ
สุดๆอะ
นะครับ โอเคนะ เออ นี่ไงเห็นแล้ว ก็จะมีมี Project Media Explorer Transition แล้วก็ Video Effect นะครับ เดี๋ยวตัว Media Generator นี่ก็ไม่ต้องอะไรนะครับ เราจะอยู่หลักๆแค่สี่ตัวนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ เราไปที่ ตัวต่อไปกันครับ นั่นก็คือ Explorer นะครับ หลังจากที่เราพูดถึง Project Media เสร็จแล้วนะ นะครับ ต่อไปก็จะเป็น Explorer นะครับหน้าที่แสดงโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์วิดีโอไฟล์เสียงต่างๆนะครับ ในคอมพิวเตอร์นะครับ เราสามารถคลิกมาตัดต่อได้เลยทันที ก็คือเป็นยังไงก็คือ มันก็จะอยู่ที่บริเวณนี้แหละครับ ก็คือเราสามารถกดเข้าไปโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็ลากเข้ามายังวิดีโอของเราได้เลยนะครับ มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ ก็คือดึงมาจากตัวเครื่องเราโดยตรงนั่นเองนะครับ โอเคนะ ต่อไปนะครับ เราจะมาพูดถึงตัวต่อไปก็คือ transition นะครับ ก็คือ เอ่อทำหน้าที่แสดงรูปแบบการเปลี่ยนภาพวิดีโอจากภาพหนึ่งไปภาพหนึ่งนะครับ อย่างเช่น การที่อาจารย์จะเปลี่ยนฉาก อย่างเช่น ฉากหนึ่งอาจารย์กำลังนั่งกินข้าวอยู่ อาจารย์จะเปลี่ยนฉากไปกำลังขี่รถอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องมีการ fade fade วิดีโอให้มัน เรียกว่าดี มีการเปลี่ยนรูปแบบวิดีโอ อย่างเช่น อาจจะเป็นพับหน้าวิดีโอหายไปเลย หรืออาจจะเป็นรูปอย่างเงี้ยครับ เคยทำสไลด์สไลด์ PowerPoint ไหม
เหมือนจะเคยทำ
เออนะครับ
มั้ง
ตัวนี้คล้ายๆกันครับ ก็คือจากเราที่จะเราจะเปลี่ยนหน้า PowerPoint เนี่ย จากหน้าหนึ่งหน้าหนึ่งไปหน้าสองเนี่ย เราก็ต้องมาเลือก Animation ใช่ไหมครับ ว่าจะให้มันเปลี่ยนไปยังไง อาจจะเป็นรูป เปลี่ยนเป็นรูปดาว เปลี่ยนเป็นวงกลม เปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่นะครับ มีให้เลือกมากมายนะครับ เราก็มาลองใช้ดูเนาะ ต่อไปครับ Video Effect นะครับ ก็คือทำหน้าที่แสดงภาพเทคนิคพิเศษนะครับ ที่จะนำมาใส่บนวิดีโอนะครับ ก็คืออย่างว่าครับ ก็คือเอฟเฟกนั่นแหละ เอฟเฟกนะครับ ที่เราจะใช้วิดีโอนะครับ เห็นไหมเห็นความแตกต่างไหมหลังจากที่ เราเป็นเอฟเฟกของเนื้อวิดีโอนะครับ
ค่ะ
เห็นไหมหลังจากที่เราอาจจะยกตัวนี้ไปใส่ในวิดีโอของเราแล้วเนี่ย ใส่วิดีโอของเราแล้วเนี่ย มันเห็นไหมมันจะเห็นความแตกต่างใช่ไหมครับ นี่นี่ดูจากรูปนี้ก็ได้ ก็คือครึ่งเสี้ยวหนึ่งกำลัง เป็นที่กำลังใช้ video effect ส่วนอีกครึ่งส่วนอีกครึ่งเสี้ยวหนึ่งนี่ไม่ได้ใช้เอฟเฟกนะครับ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ คือมันจะมีให้ดูเราก็ลองกดใช้ดูนะครับ เออ โอเค ต่อไปครับ เราจะมาพูดถึงส่วนที่สองกันครับ ส่วนที่สองเนาะ ส่วนที่สองนะครับ ส่วนที่สองก็คือส่วนของไอ้เจ้าตัวข้างล่างนะครับจำได้ไหมที่เห็นจากหน้าจอใหญ่มันจะอยู่ส่วนไหนครับ ตรงนี้ มันจะอยู่ตรงไหนเอ่ย
ข้างล่างค่ะ
ข้างล่างใช่ไหมใหญ่ๆใช่ไหมครับก็คือเขาบอกว่าเป็นเหมือนเป็นเหมือนเป็นเหมือน
ใช่ค่ะ
stage หรือพื้นที่ที่ให้เราวิดีโอนำเสียงนำภาพนะครับ มาเพื่อตัดต่อรวมกันนะครับ พูดง่ายๆก็คือเหมือนเป็นถ้าเราทำงานก็เหมือนโต๊ะโต๊ะเราทำงานนั่นแหละครับ เป็นโต๊ะทำงานสำหรับ รวมวิดีโอรวมเสียงรวมไฟล์ต่างๆ นั่นเองนะครับ แก้ไขต่างๆ นี้ก็คือเราจะมาทำอยู่ใน ส่วนของไทม์ไลน์นะตัวนี้นะครับ โอเค เราเราไปลองดูซิว่าไทม์ไลน์มีอะไรบ้างนะครับ หลักๆเลยนะ หลักๆเลยนะ หนึ่งนะครับ เจ้าตัวเห็นใช่ไหม ตัวนี้อยู่ตรงไหนเอาเมื่อกี้เอาอยู่ตรงไหนเอา
อยู่ข้างบน
ข้างบนเลยเอาข้างบนเลยครับ
อยู่ตรงใน
ข้างบนเลย
อยู่ข้างบนของอันข้างล่าง
<laughs> โอ้ยข้างบนของอันข้างล่างอาจารย์ก็ตอบได้
<laughs>
<laughs> ข้างบนของอันข้างล่างอ่าอยู่ข้างบนตัวนี้ใช่ไหมครับ อยู่ในบนอ่าบนไทม์ไลน์ใช่ไหมครับ มันจะมีชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สองนี้ใช่ไหมครับ อ่า เราไปดูซิว่ามันคืออะไรนะครับ
ใช่
ตัวแรกนะครับ ตัวแรกคือ video track นะครับ ก็คือทำหน้าที่ควบคุมภาพ แล้วก็แสดงวิดีโอ แล้วก็แสดงระยะเวลาตามของวิดีโอนะครับ ก็คืออะไร ก็คือเวลาเรามีรูป อย่างเช่นเราจะทำวิดีโออย่างเงี้ยครับ เราก็ทำการยกวิดีโอเนี่ยมาไว้ในส่วนของตัวนี้นะครับ video track นะครับ เพื่อที่จะรวมวิดีโอใช่ไหมครับ อย่างเช่นวิดีโอที่หนึ่งวิดีโอสองเนี่ยเรามารวมกัน เราก็จะมาไว้ในส่วนนี้นะครับโอเคไหม
โอเคค่ะ
ครับ ส่วนต่อไปนะครับ ต่อไป ต่อไปก็คือ audio track นะครับ ก็คือทำหน้าที่ควบคุมการใช้งานเสียง แล้วก็แสดงเสียงตามระยะเวลาของเสียงนะครับ ก็คือควบคุมเสียงนั่นแหละครับ ความดังความเบาหรืออาจจะหรืออาจจะเป็นควบคุมว่าดังฝั่งซ้ายมากกว่าฝั่งขวานะ ดังฝั่งขวามากกว่าฝั่งซ้ายครับ หรือจะดังอยู่ตรงกลางตรงเดียว นั่นเองนะครับ ก็คือตรงนี้จะสามารถปรับแต่งปรับแก้ได้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ส่วนของ time display นะครับ อยู่ตรงไหนเมื่อกี้จำได้ไหมว่าอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงแถบขวาล่างเหรอ แล้วก็แถบไม่ไม่ไม่ข้างบนตรงอันนั้นอ่ะ
อยู่ฝั่งซ้ายบนนะครับ ซ้ายบนของส่วนที่สองนะครับ
อ๋อ
มันก็จะเป็น time display นะครับก็คือเป็นการแสดงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เป็นการแสดงเวลาตำแหน่งของที่เรากำลังทำอยู่นะครับ อย่างเช่น อาจารย์กำลังตัดต่ออยู่ที่นาทีที่ยี่สิบอย่างเงี้ยครับ นาทีที่สามสิบอย่างเงี้ยครับ เป็นการแสดงนาทีที่กำลังทำงานอยู่ณขณะนั้นนะครับ โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเค อ่ะ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็คือ Transport Controller นะครับ ก็คือที่ควบคุมการเล่นวิดีโอบนไทม์ไลน์นะครับ แล้วก็มีส่วนของการบันทึกเสียงอยู่ด้วย คืออะไร ก็คือก็จะมีส่วนของการบันทึกเอ่อเล่นเสียเอ่อเล่นวิดีโอที่เราตัดอยู่ เอ๊ะ มันเป็นยังไงนะ ฉันตัดไปนานๆแล้วอยากดูจังเลยมันเป็นยังไงนะครับ อยากจะหยุดวิดีโอหรืออาจจะหยุดไปเลยอย่างเงี้ยครับ ไปทีละซีนก็ได้นะครับ ทีละซีนทีละ แล้วตัวนี้ก็เป็นการเริ่มเล่นจากจุดเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวส่วนของอัดเสียงนะครับ อัดเสียงคืออะไร ก็อย่างเช่น อุ้ย ตรงนี้เราอยากจะใส่เสียงของเราลงไปจังเลย เพื่อที่จะอธิบายในส่วนงานของนี้เพิ่มครับ อย่างเช่นทำทำวิดีโอเกี่ยวกับความรู้เนาะ ฉันอยากจะอัดเสียงตัวนี้ลงไป อัดเสียงฉันอธิบายงานตัวนี้ลงไปด้วยจังเลย น่าจะดีกว่าเงี้ยครับ เราก็กดอัดเสียงปุ๊บ พอกดอัดเสียงแล้วปุ๊บ มันจะไปโชว์อยู่บน audio track นะครับ ก็คือมันจะเป็นเสียง ไฟล์เสียงขึ้นมาเป็นท่อนหนึ่งนะครับ ประมาณเล็กๆนะครับ ตามที่ความยาวของเราที่เราพูดนะครับ โอเคเนาะเข้าใจไหมครับ สไลด์ก็มีประมาณนี้ครับ
แซวคนแถวนี้
โอเค เรามาดูงานวันนี้กันนะฮะ ใบงานครับ มีแค่หกข้อครับ ง่ายๆครับ ง่ายมากๆ แค่นะครับ แค่ให้เรานะครับ ตอบชื่อของมันแล้วก็บอกหน้าที่ของมันนะครับ ว่าเครื่องมือนี้ทำอะไรมีหน้าที่ยังไงนะครับ แค่นั้นเองครับหกเครื่องมือครับ ไม่เยอะครับ โอเคนะครับ ไม่ยากจนเกินไปใช่ไหม
อาจารย์อาจารย์ส่งที่อาจารย์อัดหน้าจอลงกลุ่มอยู่ใช่ไหมคะ
Jesus
ได้ครับ อาจารย์จะอัดอาจารย์จะโพสต์ลงพร้อมงานนี้อยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วง
Oh my god
อ่า
ครับ
อาจารย์หนูขี้เกียจวาดรูปอะ
ไม่ต้องวาดครับ ไม่ต้องวาด
เกี่ยว
เราจะปริ้นหรือเราจะอะไรครับ เราจะปริ้นหรือเราจะเขียนเอา
จะเขียนใส่กระดาษ
โอเคครับ งั้นเขียนใส่สมุดนะครับ เขียนใส่สมุดแล้วเอ่อเขียนเป็นเขียนโจทย์ใบงานเสร็จแล้วคำชี้แจงเสร็จแล้ว
สมุดหมด
เขียนข้อที่หนึ่งตอบลงไปเลยครับ ตอบลงไปเลยว่ามันชื่อเครื่องมืออะไรทำหน้าที่อะไรนั่นเองนะครับ โอเคไหม
โอเคค่ะได้ค่ะ
โอเค มีแค่หกข้อครับง่ายๆครับ
โปรแต่ง
วันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ
ค่ะ
เจอกันเจอกันสัปดาห์หน้าครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ